ก็มาอธิบายให้ฟังนะสำหรับชุดไฟระบบหัวฉีดนะครับ จากทางร้านไก่หัวฉีดซิ่งมีแบบไหนบ้าง ก็วันนี้ครับมีได้ทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ก็เรามาดูชุดแรกก่อนเลย ชุดแรกครับก็คือเวฟ125 ตรงรุ่นก็คือ ที่ใช้เรือนไม้นะครับ เรือนไม้ไฟเกียร์เนี่ยก็คือใช้ชุดเต็มแบบนี้เลยก็คือเป็นสายไฟชุดกลางนะครับ ก็คือใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ไฟเรือนไม้ไฟเกียร์นะครับ ไฟแสง ส่องแสงสว่างครับ ระบบชาร์จ ก็อยู่ในชุดนี้เลยเป็นชุดระบบเต็มนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดสายไฟย่อนะครับ สายไฟย่อในที่นี้คือจะมีพร้อมระบบชาร์จนะครับ แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายให้นะครับ อันนี้เป็นชุดที่2นะครับ ก็จะมีปลั๊กสวิตช์กุญแจเนี่ย สำหรับเวฟ125นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ตัวเก่านะครับเป็นปลั๊กกุญแจ2 pin เนี่ยเราก็ทำมาให้เลยก็คือสามารถเสียบกุญแจได้เลยนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟหน้านะครับ จะสามารถไปตัดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่สอบถามกันเข้ามาครับ เป็นชุดที่3นะครับ อันนี้เป็นชุดไฟระบบหัวฉีดนะครับ สามารถเอาไปแท็บใช้งานกับรถหลากหลายรุ่นหลายยี่ห้อได้นะ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เอาจะไปแปลงมีโอนะครับโซนิกนะครับ เป็นที่เป็นคาบูเป็นจะเป็นหัวฉีดนะครับรถหลากหลายรุ่นเลย เพราะว่าเป็นระบบชุดไฟระบบหัวฉีดตรงไหนนะครับ ก็คือสามารถครับเอาไปแท็บนะครับ แล้วก็ใช้ชุดชาร์จเดิมนะครับ ชุดไฟเดิมอ่ะสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็พันเซอร์เข้าไปต่อเสร็จเรียบร้อยเลย ก็นี่ก็คือเป็นชุดไฟระบบหัวฉีดนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ชุดด้วยกัน ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับในเพจ Facebook ครับ ร้านไก่หัวฉีดซิ่งนครสวรรค์นะครับฝากติดตามด้วยครับ